เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งcoinอีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ หรือว่าท่านที่เข้ามาชมช่องครูโด่งใหม่ๆนะครับ ก็ต้อง ขอบคุณอย่างสูง เพราะว่าหลายคนหลายท่านก็กดไลค์ให้กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูงนะครับ ช่องครูโด่งcoin ครูโด่งก็จะ ใช้คำว่านำเหรียญกษาปณ์นะครับ ที่ครูโด่งเก็บสะสมไว้ก็จะนำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลกันนะครับ แล้วก็ บางครั้งเราก็มีการประกาศรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสมด้วย ก็อย่างเช่น เดี๋ยวครูโด่งขออนุญาตนะครับ นี่นี่อย่างเช่นเนี่ยเหรียญเนี่ย เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญหนึ่งบาท หลังวัดนะครับ หรือว่าเหรียญหนึ่งบาทวัดพระแก้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบห้า ตอนช่วงที่ครูโด่งไม่มี เหรียญนี้ครูโด่งก็ประกาศรับซื้อนะครับ แล้วก็ครูโด่งได้มาแล้ว เหรียญนี้ก็ไม่ใช่เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญนี้ก็ได้มาหลักหลายร้อยเช่นเดียวกัน ขออนุญาตนะครับ นี่นี่ขออนุญาตนะครับ อันนี้คือด้านหลังนะครับ อาจจะมองปกติมาดูด้านหน้าของเหรียญ นี่ครับผม ด้านหน้าของเหรียญเป็นแบบเนี้ย เห็นไหม ตอนที่เรายังไม่มีเราก็ประกาศรับซื้อนะครับ พอเรารับซื้อก็โดนคอมเมนต์ว่าครูโด่งไม่ได้ซื้อจริงบ้าง ครูโด่งอะไรบ้างเนี่ย ก็พอได้มาเราก็นำมารีวิว แล้วก็มาบอกว่าเออเฮ้ยลักษณะเนี้ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง หรือว่าลักษณะนี้ถ้าเกิดจากกระบวนการผลิตเกิดจากตรงไหน หรือว่า ลักษณะนี้ถ้าเกิดเขาไปทำมาเนี่ยเขาจะทำยังไงอะไรครูโด่งก็จะนำข้อมูลนั้นนะครับมาพูดมาคุยกันเนี่ยตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้ามาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งให้ราคาถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ถ้าเกิดใครมีก็ติดต่อมาได้นะครับ เดี๋ยวข้อมูล ครูโด่งจะทิ้งเอาไว้ให้ด้านหลังเนาะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ขอประชาสัมพันธ์นิดนึง เหรียญในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ เหรียญนี้ที่เห็นนี้จะเป็นเหรียญชนิดราคาสองบาท เป็นเหรียญชนิดราคาสองบาทนะครับ ก็ ครูโด่งเห็นแล้วนะครับมีออกมานะครับมีออกมาเอาง่ายๆเลยใครมี ประกาศรับซื้อนะครับอันนี้ใครมีเหรียญสองบาทในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่เป็นพระเศียรตรง พระเศียรตรงนะครับเนี่ย เหรียญ สองบาทในหลวงรัชกาลที่สิบที่เป็นพระเศียรตรงครูโด่งรับซื้อนะครับ รับซื้อนะครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทแน่นอน สวยๆอาจจะถึง สองพัน บาทเนี่ยครับผมขอให้เป็นพระเศียรตรงนะครับ แต่ก็นิดนึงคนที่เป็นช่างกึงช่างเจียนี่หลีกเลี่ยงนะครับ กึงด้านนี้แล้วอีกเหรียญนึงมาประกบนี่หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่ามองไม่ยากแล้วครับ โอเคเนาะ เหรียญแรกขอเป็นพระเศียรตรงนะครับเหรียญ สองบาทในหลวงรัชกาลที่สิบทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ก็ต้องบอกว่าเหรียญนี้ครูโด่งก็ยังเปิดรับอยู่นะครับ แล้วก็ให้ราคาสูงถึงเหรียญละ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทก็ตามหาแล้วครับตามหามาเรื่อยๆนี่แหละก็ถ้าเป็นของเราวันหนึ่งก็จะเป็นของเราแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเกิด เป็นของเรา ยังไงก็มีโอกาสนะครับลองลองเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งมาใช้คำว่ารับซื้อวันนี้อีกนะครับก็คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์ในหลวงรัชกาล ที่เก้าเหรียญห้าสิบสตางค์ในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ครูโด่งใช้คำว่าประกาศรับซื้อวันนี้เป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเบื้องต้นขอพศเดียวก่อนนะครับปีสามสี่เนี่ยปีสามสี่ของครูโด่งก็มีโอ้โหหลายสิบเหรียญแล้วล่ะแต่ปีสามสิบยังไม่มีเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อย ลำดับหนึ่งนะครับจำนวนการผลิต หนึ่งพัน เหรียญก็มีออกมาในระบบหมุนเวียนอยู่ในตลับเกตก็มีอยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในเมาส์ที่เก็บรักษาเหรียญเอาไว้ก็มี เหรียญผ่านการใช้ก็มี ใครมีเหรียญห้าสิบสตางค์เยอะๆพลิกมาดูด้านหลังนะครับถ้าเจอปีสองพันห้าร้อย สามสิบทักทายครูโด่งมา ก็เอาง่ายๆสั้นๆเลยนะครับไม่มีอะไรมากมาย คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ